สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ เดี๋ยวอันนี้อาการสตาร์ทติดยากนะสตาร์ทติดยากเครื่องสั่นสะดุด มาฟังเสียงเปิดสวิตช์กุญแจ มีเสียงรั่วที่ท่อไอดีดูเช็คหัวฉีดนะรั่วสูบไหนนะครับ โอเคสตาร์ทเครื่องเนี้ย รั่วหนักแล้วไม่ติดละ โอเคหนักแล้ว ชัดเลยเนี่ยรั่วแรง ตามนี้เดี๋ยวถอดดูหัวฉีดว่ารั่วสูบไหนนะ แล้วก็ ใต้กรองก๊าซ มาเช็คหัวฉีดนะอันนี้สูบหนึ่งนะ
สูบหนึ่ง สูบหนึ่ง
ขึ้นมา สูบหนึ่งไม่รั่วนะครับ
12
สูบสองผ่าน สูบสามผ่าน รั่วสูบสี่ เนี่ยรั่วแรงละโอเค ตามนี้นะเราต้องดูใต้กรองก๊าซด้วย ที่จะใส่นะ โอเคไม่รั่ว สาเหตุที่หัวฉีดรั่วนะมาดูว่าใต้กรองก๊าซนะ เต็มเลย ขี้ก๊าซเต็มเลยใต้กรองเน่าแล้ว
เต็มไปหมด
รถก๊าซที่หัวฉีดรั่วบ่อยๆนะประมาณนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนไส้กรองก๊าซแล้วนะมาติดเครื่องฟังดูนะ เครื่องติดง่ายนะครับ มาดูโค้ดในกล่องนะ โค้ดจะขึ้นเกี่ยวกับ สูบสี่มีปัญหานะโค้ดสูบสี่แล้วก็ขึ้นกล่อง BCM กล่อง ECU นะเดี๋ยวเราจะทำการลบโค้ดก่อน ไปเจง ขึ้นโค้ดกล่องด้วย โอเคอันนี้ลบออกนะแสดงว่าไม่มีปัญหานะ ตามนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยคันนี้ก็จะมีเปลี่ยนหัวฉีดสูบสี่นะหนึ่งหัวแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองก๊าซนะ อันนี้ก็จบเรียบร้อย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ 0802222002 นะฮะ มาที่นี่จบที่เดียวครับ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี มาที่นี่จบที่เดียวนะจ๊ะ